Red Hot Chili Peppers เป็นวงร็อกสัญชาติอเมริกัน ก่อตั้งวงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่ลอสแอนเจลิส เป็นแนวดนตรีร็อกและฟังก์บวกกับเฮฟวี่เมทัล ฟังก์ร็อก ไซเคเดลิกร็อก วง Red Hot Chili Peppers ได้รับความนิยมสูงสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และมีผลงานที่ทำให้แฟนๆ ติดตามเป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบัน แอนโทนี คีดิส เป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องนำและนักแต่งเพลงของวง Red Hot Chili Peppers คีดิสเกิดที่แกรนด์ราปิด รัฐมิชิแกน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยพ่อแม่ของคีดิสหย่ากันตอนเขาอายุ สาม ขวบ และแม่ของเขาแต่งงานใหม่ เขาได้รับการเลี้ยงดูโดยพ่อเลี้ยง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาได้ย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแท้ๆ โดยตอนนั้นเขาอายุ สิบสอง ปี และพ่อของเขาทำกัญชาและโคเคนขาย เพื่อหารายได้มาเลี้ยงดู และทั้งคู่ก็เคยเสพยาร่วมกัน ต่อจากนั้นเขาได้เข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมแฟร์แฟกซ์ นั่นเป็นจุดที่ทำให้เขาได้พบกับฮิวเลสโลวัก